สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องช้างเผือกอาถรรพ์ที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ อยู่ในชุดแกะรอยตำนานเลือดนั่นเอง ช้างเผือกตามความเชื่อแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำซึ่งมีอำนาจบารมี เป็นที่เกรงขามของอาณาจักรใกล้เคียง และช้างเผือกนี้เองนำไปสู่สงครามและความเดือดร้อนไปทั่วอาณาจักร ดังเรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ พระเจ้าช้างเผือกหรือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นพระสวามีของพระศรีสุริโยไทยนั้น พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีบุญญาบารมีมาก เพราะว่าในสมัยนั้นมีการจับช้างป่าหรือช้างเผือกได้จำนวนมาก สามารถนำมาฝึกเตรียมทำสงครามได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ไม่น่าเชื่อ ความมีโชคเรื่องช้างของพระองค์จะนำไปสู่การสูญเสียพระมเหสีบนหลังช้าง และต้องเสียส่วยช้างให้กับประเทศเพื่อนบ้าน จนทำให้กรุงศรีอยุธยาเข้าสู่ยุควิกฤต อ่อนแอ และหมดศักยภาพในการรบในเวลาต่อมา เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับช้างในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิต่อไปนี้ คือเส้นทางที่นำไปสู่หายนะ 1. พระองค์เสด็จไปคล้องช้างที่ตำบลบางละมุง ได้ช้างพลายพัง 60 เชือก 2. ได้ช้างเผือกพลายจากตำบลกาญจนบุรีสูง 4 ศอกเศษ ให้ชื่อว่าพระคเชนทโรดม 3. พระองค์เสด็จไปคล้องช้างตำบลโตรกพระ ได้ช้างพลายพัง 60 เชือก 4. พระองค์เสด็จไปคล้องช้างที่ตำบลแสนต่อ กาญจนบุรี ได้ช้างพลายพัง 40 เชือก 5. เสด็จไปคล้องช้างตำบลวัดกะได ได้ช้างพลาย 15 เชือก 6. เสด็จไปคล้องช้างตำบลไทรย้อย ได้ช้างพลาย 70 เชือก 7. เสด็จไปคล้องช้างตำบลไทรย้อยอีกครั้ง ได้ช้างเผือกพลายสูง 4 ศอก 10 นิ้ว ให้ชื่อว่า พระรัตนากาศ 8. เสด็จไปคล้องช้างป่าเพชรบุรี ได้ช้างเผือกพลายสูง 4 ศอกเศษ ให้ชื่อว่า พระแก้วทรงบาท 9. เสด็จป่าไปที่ตำบลมหาโพธิ์ ได้ช้างเผือกทั้งแม่และลูก 10. เสด็จไปทะเลชุบศรลพบุรี ได้ช้างเผือกให้ชื่อว่า พระบรมไกรสร และ 10. เสด็จไปตำบลป่าน้ำทรง ได้ช้างเผือกพลายสูง 4 ศอกคืบ ให้ชื่อว่าพระสุริยกุญชร จากกิตติศัพท์ในเรื่องช้างดังกล่าวข้างต้น ทำให้เลื่องลือไปยังประเทศเพื่อนบ้าน คือพม่า ซึ่งหวาดระแวงอยู่แล้วจึงมีปฏิกิริยาตอบโต้ทันที โดยกองทัพพม่าเคลื่อนพลประชิดชายแดนไทย พระเจ้าตะเบงชะเวตี้ทรงเป็นจอมทัพ และมีนายทัพที่สำคัญคือบุเรงนอง พระเจ้าแปร พระยาพะสิมเข้าทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ผ่านกาญจนบุรี ปากแพรก พังตรุ บ้านทวน โดยไม่มีการขัดขวางหรือสู้รบใดๆ เข้าเขตสุพรรณบุรี ผ่านเส้นทางเมืองจระเข้สามพัน เมืองโบราณอู่ทอง บ้านโค้ง ดอนระฆัง หนองสาหร่าย แล้วเข้าตีเมืองสุพรรณบุรี ปรากฏว่ากองทัพไทยต้านไม่ไหว พม่าตีได้สุพรรณบุรีแล้วยกเข้าทางลำน้ำสามโก้ ป่าโมก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แถวบางโผงเผง เข้าประชิดพระนครทางทุ่งลุมพลี ล้อมกรุงอยู่เป็นเวลานาน ส่วนความเคลื่อนไหวทางกองกำลังทัพไทย ปรากฏว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระสุริโยไทย และพระโอรสทั้งสอง คือพระราเมศวรกับพระมหินทร์ เสด็จออกไปพร้อมกันแล้วเปิดศึกรบที่ทุ่งลุมพลี สมเด็จพระสุริโยไทยถูกพระเจ้าแปรฟันสิ้นพระชนม์ซบอยู่บนคอช้าง สงครามครั้งนี้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิสูญเสียพระมเหสี เมื่อระงับความเศร้าโศกได้แล้ว ทางกรุงศรีอยุธยาก็เตรียมการป้องกันศึกพม่าเป็นการใหญ่ ถึงกับจับช้างเป็นอันมากเพื่อใช้ในการทัพ ทรงมีช้างไว้ในครอบครองจำนวนมาก โดยเฉพาะช้างเผือก พระองค์มีถึงเจ็ดเชือก ตามความเชื่อในสมัยนั้นก็คือเป็นผู้มีบุญญาบารมีมากดังกล่าว ได้รับการยอมรับจากประชาชน และสามารถจะแผ่อิทธิพลไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างง่ายดาย และอาจมีความชอบธรรมในการรุกรานใครก็ได้ ที่ไม่ต้องการให้เข้มแข็งขึ้นมาเป็นคู่แข่งพระบารมี พระเจ้าหงสาวดีกษัตริย์พม่า ได้ดำเนินกุศโลบายเพื่อลดทอนกำลังของกรุงศรีอยุธยา โดยพระเจ้าหงสาวดี รับสั่งให้พวกอารักษ์จารึกพระราชสาสน์ในพระสุบรรณบัตรสามข้อสั้นๆ เป็นปริศนาดังนี้ ข้อ 1 ต้องการช้างเผือกสองเชือก ข้อ 2 คำว่าเชือก ข้อ 3 ถ้าไม่ให้จะเอาเชือกไปล่า ครั้นจารึกแล้วจึงให้ราชทูตเชิญพระราชสาส์นไปถวายพระมหาจักรพรรดิ เมื่อพระมหาจักรพรรดิทราบอ่านข้อความนั้นแล้วก็ทรงพิโรธ จึงสั่งให้พวกอารักษ์จารึกพระราชสาส์นโต้ตอบเป็นตัวอักษรสามข้อเช่นกัน คือ ข้อ 1 ที่จารึกว่าต้องการช้างเผือกสองเชือกนั้น ตอบว่า ถ้าเป็นการขอทานก็จะให้ ข้อ 2 ที่จารึกว่าเชือก ก็ตอบไปว่าไม่หวั่น ข้อ 3 ที่จารึกมาว่าถ้าไม่ให้จะเอาเชือกไปล่านั้น ก็ตอบไปว่า เราก็มีความสามารถในการล่าเช่นเดียวกัน แล้วเหตุการณ์ต่อมา ปรากฏว่าพระเจ้าหงสาวดีกรีธาทัพ มีจำนวนพลนับแสน มารับคำท้าโดยจัดเป็นห้าทัพ คือ 1 ทัพหลวง พระเจ้าบุเรงนองหงสาวดีเป็นจอมทัพ 2 ทัพพระมหาอุปราชเป็นแม่ทัพ 3 ทัพเจ้าอังวะราชบุตรเขย 4 ทัพพระเจ้าแปรราชอนุชา 5 ทัพพระเจ้าตองอูราชอนุชา พญาพะสิมน้องยาเธอเป็นกองทัพหน้า เดินทัพเข้ามาทางด่านแม่ละเมา เข้าไปชิดกรุงได้อย่างง่ายดาย กองกำลังไทยที่แตกพ่ายมาจากหัวเมืองต่างๆ ต้องถอยเข้าพระนคร แต่พม่าแก้เกมทันท่วงที ปิดล้อมพระนครทั้งสามด้าน คือ ตะวันออก พระเจ้าแปรตั้งที่วัดโพธาราม ด้านเหนือ พระมหาอุปราชตั้งที่ทุ่งพะเนียด พญาพะสิมตั้งที่ทุ่งลุมพลี ตะวันตกพระเจ้าตองอูตั้งที่ทุ่งประเคน ส่วนพระเจ้าอังวะตั้งอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์ ต่างระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในพระนครไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อเห็นว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาดแล้ว พม่าจึงมีพระราชสารเข้ามาถวายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่าจะรบต่อไปหรือไม่ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิยอมเสด็จออกมาเป็นไมตรีโดยดี เพราะไม่มีทางจะสู้ต่อไปอีกแล้ว ยินยอมมอบช้างเผือกสี่เชือกแก่พระเจ้าหงสาวดี และต้องส่งส่วยช้างอีกปีละ 30 เชือก เงินปีละ 300 ชั่ง ทั้งยอมยกภาษีอากรที่เก็บได้ในเมืองมะริดแก่ประเทศพม่าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ นี่แหละครับ เรื่องช้างเผือกอาถรรพ์ก็มีความเป็นมาอย่างนี้ สิ่งใดก็ตาม ถ้ามันมีมาก ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นคุณเสมอไป บางครั้งมันอาจจะเป็นอาถรรพ์และนำมาซึ่งความอับโชคและต้องเสียส่วยเป็นจำนวนมาก อย่างในสมัยพระมหาจักรพรรดิดังกล่าวแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ